การออกปากของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐต่อการอยากพบอันวาสาและสสปัตตานีพรรคประชาธิปัตย์เมื่อครั้งลงพื้นที่ชายแดนภาคใต้ไปทอดกฐินที่วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีโดยพลเอกประวิตรบอกว่าอันวาเป็นคนดีมีความสามารถถึงแม้หลายฝ่ายก็รู้ดีว่าอีกในหนึ่งในสนามการเลือกตั้งครั้งหน้าอันวาจะไม่อยู่ในสารบบของพรรคประชาธิปัตย์อีกต่อไป สำหรับประวัติทางการเมืองของอันวาได้รับเลือกตั้งสสครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในสังกัดพรรคประชาธิปัตย์และได้รับเลือกตั้งติดต่อกันรวม สี่ สมัยจนถึงการเลือกตั้งล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากนั้นอันวาได้รับแต่งตั้งเป็นรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์และมีบทบาทในการแสดงออกหลายครั้งต่อการไม่เห็นด้วยที่พรรคประชาธิปัตย์สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรวมถึงโหวตไม่ไว้วางใจผู้นำประเทศหลายครั้งจนสร้างรอยร้าวในพรรคร่วมรัฐบาลมาแล้วหลายระลอกโดยเฉพาะการลงมติงดออกเสียงในการอภิปรายไม่ไว้วางใจจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลายเป็นอีกหนึ่งจุดแตกหักของอันวาและแกนนำพรรคประชาธิปัตย์หลายคนจึงไม่แปลกใจหากชื่ออันวาจะถูกผู้ใหญ่บางส่วนในประชาธิปัตย์มองว่าเป็นกบฏจนต้องบีบให้ออกจากพรรคในที่สุด อย่างไรก็ตามเส้นทางการเมืองของอันวาก็ไม่ได้หมดไปโดยก่อนหน้านี้เคยเปิดเผยสามเงื่อนไขในการร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐแล้วได้แก่ หนึ่ง ยกเลิกพรกฉุกเฉิน สอง แก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับประมง สาม ผลักดันอุตสาหกรรมฮาลาลในพื้นที่ กรณีนี้นิโรธสุนทรเลขาสสนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานวิปรัฐบาลเตรียมประสานพูดคุยในสัปดาห์หน้าโดยมีกระแสว่าจะมีลุ้นได้พบกับพลเอกประวิตรด้วยจากกระแสย้ายพรรคของอันวาที่เกิดขึ้นก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญทางการเมืองเมื่ออยู่ๆพลเอกประวิตรจะถามหาอันวาออกนอกหน้าแบบเปิดเผยซึ่งในช่วงที่ผ่านมาแกนนำพรรคพลังประชารัฐก็พยายามดึงอันวามาอยู่ด้วยเป็นปีโดยเรื่องนี้วิรัชรัตนเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อและสัมพันธ์มะยูโซะสสนราธิวาสพรรคพลังประชารัฐรู้ดีว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรหรือยังติดเงื่อนไขพิเศษบางประการหรือไม่ที่สำคัญความเคลื่อนไหวของพลเอกประวิตรเลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกตั้งข้อสังเกตถึงความไม่ลงรอยกับพลเอกประยุทธ์อีกครั้งสไตล์ของพลเอกประยุทธ์จะไม่มีวันร่วมงานกับผู้ที่เคยวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองอย่างอันวาเป็นอันขาดขณะเดียวกันก่อนหน้านี้กรณีที่นิโรธสุนทรเลขาออกมาเปิดประเด็นหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลมาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจพรรคพลังประชารัฐนั้นมีการไฟเขียวจากผู้ใหญ่ในพรรคหรือไม่เพราะหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรก็เป็นหนึ่งบุคคลที่พลเอกประยุทธ์ถอดพ้นรองนายกสมัยรัฐบาลคสช.มาแล้วความเคลื่อนไหวต่อการย้ายพรรคของอันวานั้นกำลังเป็นการจัดทัพของพรรคพลังประชารัฐในยุคพลเอกประวิตรเพื่อเตรียมความพร้อมการเลือกตั้งในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ทำให้ทุกคำตอบของอันวาหลังจากนี้จะพิสูจน์จุดยืนว่าสุดท้ายแล้วจะย้ายไปสังกัดพรรคการเมืองใด เพราะนั่นหมายถึงคะแนนนิยมในพื้นที่ ซึ่งจะมีผลต่อการเลือกตั้งในวันข้างหน้าไปด้วย